คืนหนึ่งในงานเลี้ยงหรู สามีประกาศหย่าภรรยากลางห้อง ทุกคนคิดว่าเธอจะพังลงตรงนั้น แต่ไม่มีใครรู้ว่า ประโยคเดียวที่เธอพูดกลับกำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนในห้อง รวมถึงชายที่คิดว่าเขาชนะแล้ว เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้โวยวาย และไม่ได้ขอความเห็นใจ เธอเพียงยิ้มบางๆ ก่อนปล่อยความจริง ที่ไม่มีใครเตรียมใจรับฟัง และเมื่อค่ำคืนนั้นผ่านไป คนที่ถูกทิ้ง อาจไม่ใช่เธอ ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องของการหย่า คุณคิดผิด เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไม่มีใครในงานเลี้ยงคืนนั้น สามารถหนีมันได้เสียงแก้วกระทบกันยังไม่ทันเงียบ เมื่อเขาลุกขึ้นยืนต่อหน้าทุกคน เขาไม่มองฉัน ไม่แม้แต่จะเรียกชื่อ คำว่า อย่า หลุดออกจากปากเขาอย่างชัดเจน ราวกับเป็นแค่คำสั่งทางธุรกิจ ไม่ใช่การตัดขาดชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี แขกทั้งห้องนิ่งงัน บางคนอ้าปากค้าง บางคนหลบสายตาเหมือนกลัวจะเห็นความอัปยศของฉันชัดเกินไป ฉันยังนั่งอยู่ มือวางบนตัก หลังตรง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในอก เขาพูดต่อ บอกว่าฉันไม่เหมาะกับชีวิตของเขาอีกแล้ว บอกว่าฉันเงียบเกินไป ธรรมดาเกินไป ไม่คู่ควรกับโลกใหม่ที่เขากำลังจะก้าวเข้าไป คำพูดของเขาคม แต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่า คือสายตาของผู้หญิงอีกคนที่นั่งไม่ไกล เธอไม่ยิ้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนรู้ล่วงหน้าแล้วว่าฉันจะถูกทิ้งตรงนี้ ฉันเงยหน้าขึ้น มองสามีที่เคยจับมือฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่เขายังไม่มีอะไร นอกจากความทะเยอทะยาน เสียงในหัวฉันไม่กรีดร้อง มันกลับเงียบสงบอย่างน่าประหลาด เหมือนฉันเตรียมคำตอบนี้มานานแล้ว โดยไม่รู้ตัว ฉันลุกขึ้นยืน ชุดที่ฉันใส่เรียบง่าย ไม่หรูหราเท่าผู้หญิงรอบตัว แต่ฉันยืนได้มั่นคง ฉันขอไมโครโฟน เสียงซุบซิบเริ่มดัง มีคนพยายามห้าม แต่ฉันยิ้มบางๆ ฉันเริ่มพูด น้ำเสียงนิ่ง ไม่สั่น ไม่ขอร้อง ฉันบอกว่าฉันยอมรับการหย่า ต่อหน้าทุกคน โดยไม่มีเงื่อนไข ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง เขามองฉันอย่างประหลาด เหมือนคาดไม่ถึง ฉันพูดต่อ บอกว่าฉันไม่โกรธ ไม่เสียใจ และไม่ต้องการอะไรจากเขาอีก แต่ก่อนจะคืนไมโครโฟน ฉันบอกบางอย่าง เพียงประโยคเดียว ฉันบอกว่า ทุกสิ่งที่เขากำลังภูมิใจ ทุกทรัพย์สิน ทุกตำแหน่ง ทุกชื่อเสียง ล้วนเริ่มต้นจากลายเซ็นของฉัน เสียงอื้ออึงดังขึ้นทันที บางคนหันไปมองเขา บางคนมองฉันราวกับเพิ่งรู้จักตัวตนที่แท้จริง สีหน้าของเขาเปลี่ยน จากมั่นใจ เป็นตึงเครียด ฉันไม่ได้อธิบายเพิ่ม ไม่ได้ยื่นเอกสาร ไม่ได้กล่าวหา ฉันเพียงบอกว่า สิ่งที่ฉันให้ไป ฉันสามารถทวงคืนได้ เมื่อถึงเวลา ฉันวางไมโครโฟนลง เดินผ่านโต๊ะอาหาร ผ่านแขกที่ยังไม่กล้าสบตา หัวใจฉันยังเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด มันคือความโล่งใจ ขณะที่ฉันกำลังจะก้าวออกจากห้อง เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ครั้งหนึ่งฉันเคยรัก แต่ตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจแล้ว ว่าฉันควรหันกลับไปหรือไม่ ฉันหยุดเดิน เพียงชั่วลมหายใจเดียว ไม่ใช่เพราะใจอ่อน แต่เพราะอยากฟังว่าเขาจะเรียกฉันในฐานะอะไร ภรรยา อดีต หรือคนที่เขาเพิ่งตระหนักว่าไม่เคยรู้จักจริง ฉันไม่หันกลับไป แต่เสียงของเขาสั่นกว่าที่คิด ไม่ดัง ไม่แข็ง ไม่ใช่น้ำเสียงของคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ เขาพูดชื่อฉัน ช้า ชัด เหมือนกำลังเรียกความทรงจำมากกว่าคนตรงหน้า ทั้งห้องเงียบอีกครั้ง เงียบกว่าตอนที่เขาประกาศหย่า ฉันรู้สึกถึงสายตานับสิบ ทุกสายตากำลังรอการตัดสินใจของฉัน เพียงก้าวเดียว อาจเปลี่ยนค่ำคืนนี้ไปตลอดกาล ฉันหายใจเข้า ลึก จนได้กลิ่นน้ำหอมที่ฉันเคยเลือกให้เขา กลิ่นนั้นไม่ทำให้ใจอ่อน มันทำให้ฉันนึกถึงคืนที่ฉันนั่งอ่านเอกสารแทนเขา นึกถึงเช้าที่ฉันเซ็นชื่อในฐานะผู้ค้ำประกัน นึกถึงวันที่ฉันยอมวางอนาคตตัวเอง เพื่อให้เขามีชื่ออยู่ในสัญญา ฉันหมุนตัวกลับช้าๆ ไม่รีบ ไม่โกรธ ไม่ยิ้ม เขาเดินเข้ามาใกล้ ใกล้กว่าที่เหมาะสม เหมือนกลัวว่าฉันจะหายไปจริงๆ เขาพูดเบา บอกว่ามีบางอย่างที่เราควรคุยกันเป็นการส่วนตัว บอกว่าคืนนี้อาจเข้าใจผิด บอกว่าทุกอย่างยังแก้ไขได้ ฉันมองเขา มองลึกเข้าไปในดวงตาที่ครั้งหนึ่งฉันเชื่อ แต่ตอนนี้ฉันเห็นเพียงความตื่นตระหนก ไม่ใช่ความรัก ฉันตอบเขาด้วยน้ำเสียงสุภาพ เหมือนคุยกับคนแปลกหน้า บอกว่าฉันไม่มีเรื่องค้างคา และไม่มีอะไรต้องแก้ไข ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้น เธอเดินมาหาเรา ส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัด แต่ท่าทางของเธอไม่มั่นคงเท่าก่อนหน้า เธอพูดชื่อฉัน เรียกฉันว่าพี่ ทั้งที่อายุไม่ต่างกันมาก เธอบอกว่าเธอไม่รู้ ไม่รู้ว่าความจริงเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าฉันมีบทบาทมากแค่ไหน ฉันพยักหน้า ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ต่อว่า ฉันบอกเธอว่า ความไม่รู้ไม่เคยเป็นข้ออ้าง โดยเฉพาะเมื่อเลือกจะยืนอยู่ข้างใครสักคน สีหน้าของเธอซีดลง เหมือนเริ่มเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้ ไม่ใช่ที่ของเธอ ผู้จัดงานเริ่มวุ่นวาย มีคนพยายามเปลี่ยนหัวข้อ มีคนยกแก้วขึ้นมาชน พยายามกลบความอึดอัดที่ลอยอยู่ในอากาศ แต่ไม่มีใครหลอกตัวเองได้ คืนนี้ไม่ใช่งานเลี้ยงอีกต่อไป ฉันหยิบกระเป๋าขึ้นมา กระเป๋าใบเดิมที่ฉันใช้มาตลอด ไม่ใช่ของแบรนด์ดัง แต่บรรจุเอกสารที่มีค่ามากกว่าสิ่งใดในห้องนี้ ฉันเดินออกมา ประตูปิดลงด้านหลัง เสียงข้างในถูกตัดขาด โถงทางเดินยาว แสงไฟสีอุ่น สะท้อนเงาของฉันบนพื้นหินอ่อน เงานั้นดูมั่นคง กว่าที่ฉันเคยเห็นตัวเองเป็น โทรศัพท์ในมือสั่น ข้อความจากหมายเลขที่ฉันไม่ได้บันทึกชื่อ แต่ฉันจำได้ดี ฉันไม่เปิดอ่าน ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะฉันรู้ว่า ทุกคำที่อยู่ในนั้น จะไม่เปลี่ยนการตัดสินใจของฉัน ฉันก้าวออกไปสู่ลานด้านหน้า อากาศเย็นแต่ผิว เหมือนเตือนให้รู้ว่าฉันยังมีชีวิต รถคันหนึ่งจอดรอ คนขับเปิดประตูให้ โดยไม่ถามอะไร ก่อนขึ้นรถ ฉันมองกลับไปที่อาคารหรูนั้น สถานที่ซึ่งเขาเลือกทำลายฉัน ต่อหน้าทุกคน แต่เขาไม่รู้ ว่าสิ่งที่เขาทำ คือการเปิดประตูอีกบานหนึ่งให้ฉัน รถเคลื่อนตัวออก ไฟในกระจกมองหลังเล็กลงเรื่อยๆ ในกระเป๋าของฉัน มีเอกสารบางชุด ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าฉันเก็บไว้ เอกสารที่ไม่ใช่การแก้แค้น แต่เป็นการทวงคืน ฉันหลับตาลง ไม่ใช่เพื่อหนีความจริง แต่เพื่อเตรียมตัว เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่การจบของคืนหนึ่ง มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของเรื่องราว ที่ยังไม่มีใครในห้องนั้น รู้ว่าตนเองกำลังรออยู่รถเคลื่อนผ่านถนนยาว ไฟข้างทางไหลเป็นเส้น เหมือนความคิดที่ไม่ยอมหยุด ฉันนั่งนิ่ง มือวางบนกระเป๋า รู้สึกถึงน้ำหนักของเอกสาร เหมือนหัวใจอีกดวงที่เต้นอยู่ข้างใน คนขับไม่พูด ฉันก็ไม่ต้องการเสียงใด ความเงียบนี้ไม่อึดอัด มันเป็นพื้นที่ที่ฉันไม่ได้มีมานาน ภาพในงานเลี้ยงยังย้อนกลับมา ใบหน้าของเขา สีหน้าของแขก สายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ฉันไม่ได้อับอาย สิ่งเดียวที่ฉันรู้สึก คือความชัดเจน ชัดเจนว่าฉันรอวันนี้มานาน แม้ไม่รู้ตัว โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความยาว หน้าจอสว่างอยู่ในมือ แต่ฉันยังไม่เปิด ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะฉันไม่อยากให้คำของเขา มากำหนดจังหวะของฉันอีก รถเลี้ยวเข้าเขตที่เงียบกว่า ตึกสูงลดลง ถนนแคบลง เหมือนโลกกำลังบีบให้เหลือแต่ความจริง ฉันนึกถึงวันแรกที่รู้จักเขา วันที่เขายังไม่มีอะไร ยกเว้นความฝัน และคำสัญญาที่ฟังดูจริงใจ ฉันเคยเชื่อ เคยทุ่ม เคยยอมเป็นเงา ไม่ใช่เพราะโง่ แต่เพราะรัก รถหยุดหน้าประตูรั้วสูง สถานที่ที่ฉันไม่ได้มา ตั้งแต่วันที่เขาบอกว่า บ้านหลังนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไป ประตูเปิด ฉันก้าวลง ลมกลางคืนพัดแรง เส้นผมปลิวแต่ใบหน้า บ้านเงียบ ไฟในสวนยังเปิด เหมือนมีใครรอ ฉันเดินเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบพื้น ดังกว่าที่คิด ในห้องนั่งเล่น มีแฟ้มเอกสารวางอยู่บนโต๊ะ จัดเรียงเรียบร้อย เหมือนมีมือใครบางคนเตรียมไว้ ฉันไม่แปลกใจ เพราะฉันรู้ว่า ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ที่ไม่เชื่อในเรื่องบังเอิญ ฉันนั่งลง เปิดแฟ้มทีละหน้า ตัวอักษรคุ้นเคย ลายเซ็นของฉัน ลายเซ็นของเขา บางฉบับ ยังไม่เคยถูกพูดถึง บางฉบับ ไม่ควรมีอยู่ในที่สาธารณะ หัวใจเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะทุกอย่างเริ่มเข้าที่ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้เป็นสายเรียกเข้า ชื่อเขาปรากฏบนหน้าจอ ฉันมองมันอยู่นาน นานพอจะรู้ว่า หากรับสายนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนทิศ ฉันวางโทรศัพท์ลง คว่ำหน้าจอ ไม่ปิดเครื่อง แค่ปล่อยให้มันสั่นต่อไป ในความเงียบ ฉันได้ยินเสียงตัวเอง ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงตัดสินใจ ฉันลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังสวนมืด ไฟดวงเล็กกระพริบ เหมือนสัญญาณบางอย่าง ที่ยังไม่มีชื่อ ฉันรู้ดีว่า คืนวันนี้ยังไม่จบ และวันพรุ่งนี้ จะไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ทุกคนในงานเลี้ยงคิดว่า เป็นจุดแตกหัก อาจเป็นเพียงฉากเปิด ฉันหยิบแฟ้มหนึ่งขึ้นมา แฟ้มที่หนากว่าแฟ้มอื่น ชื่อบริษัทที่คุ้นเคย ตัวเลขที่ใครหลายคนไม่เคยเห็น ฉันวางมันลงช้าๆ เหมือนวางหมากบนกระดาน ที่เกมยังไม่เริ่มนับ ข้างนอก เสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่าน ช้าลง ก่อนจะหยุดนิ่ง ฉันไม่ได้หันไปดู แต่ฉันรู้ว่า คืนนี้ จะมีใครบางคน ไม่ได้นอนหลับ และฉัน เพิ่งเริ่มตื่นขึ้นมาจริงๆ ฉันยืนอยู่นิ่ง มือยังแตะแฟ้มเอกสาร เหมือนสัมผัสชีพจรของเรื่องราวที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เสียงเครื่องยนต์ด้านนอกดับลง ความเงียบตามมา ไม่ใช่ความเงียบที่ปลอดภัย แต่เป็นความเงียบที่มีใครบางคนตั้งใจทิ้งไว้ ฉันไม่ขยับ ไม่เปิดม่าน ไม่แสดงตัว ประสบการณ์สอนฉันมานานแล้วว่า คนที่รีบออกไปดู มักเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โทรศัพท์หยุดสั่น หน้าจอมืด แต่ฉันรู้ว่าการติดต่อยังไม่จบ ฉันกลับมานั่งที่โต๊ะ เปิดแฟ้มอีกครั้ง หน้าเดิม แต่ความหมายไม่เหมือนเดิม ชื่อของฉันปรากฏอยู่ในตำแหน่ง ที่หลายคนไม่คิดว่าฉันควรอยู่ หุ้น อำนาจลงนาม สิทธิที่ถูกมอบให้ โดยไม่มีใครคาดว่าจะถูกใช้ ฉันเคยเก็บสิ่งเหล่านี้ เหมือนเก็บของที่ระลึก เพราะเชื่อว่า ความรักไม่ควรถูกวัดด้วยผลประโยชน์ แต่คืนนี้ ฉันไม่รู้สึกผิด ที่ต้องอ่านมันอย่างละเอียด เสียงกริ่งประตูดังขึ้น ครั้งเดียว สั้น มั่นใจ ไม่ใช่การขอ แต่เป็นการประกาศตัว ฉันไม่ตอบ ปล่อยให้เสียงนั้นลอยอยู่ในอากาศ เหมือนคำพูดของเขาในงานเลี้ยง กริ่งดังอีกครั้ง คราวนี้ยาวกว่าเดิม หนักกว่าเดิม ฉันลุกขึ้น เดินไปหยุดตรงโถง แต่ยังไม่เปิด ฉันถามผ่านประตู น้ำเสียงเรียบ ไม่สั่น เขาเรียกชื่อฉัน เสียงต่ำ พยายามสงบ แต่แฝงความเร่งรีบที่ปิดไม่มิด เขาบอกว่า เราต้องคุยกันเดี๋ยวนี้ เรื่องสำคัญ เรื่องที่ไม่ควรปล่อยให้ค้างคืน ฉันยิ้ม โดยไม่มีใครเห็น เรื่องสำคัญสำหรับเขา มักเกิดขึ้น เมื่อเขากำลังจะเสียอะไรบางอย่าง ฉันบอกเขาว่า ดึกแล้ว และฉันไม่รับแขก ความเงียบอีกครั้ง คราวนี้นานขึ้น ฉันรู้ว่าเขายังอยู่ เพราะลมหายใจของเขา ยังไม่หายไปจากอีกฝั่ง เขาเอ่ยปาก ถามฉันว่า ฉันต้องการอะไร คำถามนั้นทำให้ฉันนึกถึงอดีต วันที่ฉันถามเขาเหมือนกัน ตอนนั้น เขาตอบว่า เขาต้องการเวลา คืนนี้ ฉันไม่ตอบทันที ฉันเดินกลับมาที่โต๊ะ หยิบเอกสารแผ่นหนึ่งขึ้นมา แผ่นที่มีวันที่ ตรงกับวันครบรอบแต่งงานของเรา วันที่เขาไม่เคยจำ ฉันตอบเขาผ่านประตู บอกว่า ฉันต้องการเพียงสิ่งที่เป็นของฉัน เขาถามกลับ เสียงเริ่มแข็ง ว่าอะไรคือของฉัน ฉันไม่อธิบาย เพราะบางอย่าง ยิ่งอธิบาย ยิ่งทำให้คนฟังกลัว ฉันบอกเขาว่า พรุ่งนี้ เขาจะเข้าใจ เขาหัวเราะเบาๆ พยายามทำให้ดูไม่จริงจัง แต่ฉันได้ยินความร้าว ในเสียงนั้น เขาบอกว่า อย่าทำให้เรื่องมันยาก อย่าทำลายทุกอย่าง เพราะอารมณ์ ฉันมองเอกสารในมือ ตัวอักษรนิ่ง ไม่เคยมีอารมณ์ แต่กลับทรงพลัง ฉันบอกเขาว่า ฉันไม่ได้ทำลายอะไร ฉันแค่หยุดปกป้อง อีกฝั่งเงียบไป เงียบจนฉันคิดว่าเขาอาจจะไปแล้ว แต่แล้ว เสียงของผู้หญิงอีกคนดังขึ้น ไม่ใกล้ ไม่ไกล เหมือนเธอยืนอยู่ข้างเขา เธอพูดชื่อฉัน เสียงแผ่ว พยายามสุภาพ เธอบอกว่า เรื่องนี้กระทบหลายคน ไม่ใช่แค่เรา ฉันหลับตาลง ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะประโยคนั้น ฉันเคยพูดมาก่อน ฉันตอบเธอ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีอะไรแฝง บอกว่า ทุกการตัดสินใจ ย่อมกระทบหลายคนเสมอ ประตูยังปิด แต่ฉันรู้ว่า บางอย่างข้างนอก เริ่มร้าวแล้ว ฉันเดินไปที่หน้าต่าง แง้มม่านเพียงเล็กน้อย เห็นเงาสองคนยืนใกล้กัน เขากำลังพูด มือขยับเร็ว ไม่ใช่ท่าทางของคนที่มั่นใจ ฉันปล่อยม่านลง ไม่อยากเห็นต่อ เพราะภาพนั้น ไม่สำคัญอีกแล้ว ฉันกลับมาที่โต๊ะ เปิดโน้ตบุ๊ก หน้าจอสว่างขึ้น เอกสารอีกชุดปรากฏ ชื่อบุคคล ชื่อบริษัท เส้นทางเงิน ที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบเนียน ฉันอ่านช้าๆ เหมือนกำลังฟังใครบางคน เล่าเรื่องที่ฉันควรรู้มานาน ด้านนอก เสียงฝีเท้าถอยห่าง รถสตาร์ทอีกครั้ง ไฟส่องผ่านหน้าต่าง แล้วหายไป ฉันไม่โล่งใจ และไม่ดีใจ ฉันแค่รู้ว่า เกมนี้ ไม่มีใครสามารถขอให้หยุดได้ ฉันปิดคอมพิวเตอร์ เก็บเอกสารกลับเข้าที่ คืนนี้ ยังเหลือเวลาอีกมาก และเรื่องราว ยังไม่มีใครได้พูดถึงส่วนที่ลึกที่สุด ฉันมองนาฬิกา เข็มเดินต่อไป เหมือนไม่สนใจชีวิตใคร และฉันรู้ว่า สิ่งที่ทุกคนคิดว่าจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ อาจไม่ใช่สิ่งเดียว ที่กำลังจะเริ่มต้น ฉันนั่งอยู่กับความเงียบ นานพอให้ความคิดเริ่มแยกฉัน ไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่าน แต่เป็นความคิดที่เรียงตัวเป็นระเบียบ เหมือนเอกสารถูกจัดแฟ้มใหม่ในหัว นาฬิกาบนผนังเดินต่อ เสียงเข็มกระทบกันเบาๆ เตือนว่าทุกอย่างยังเคลื่อนไหว แม้ใครบางคนจะอยากหยุดมัน ฉันลุกขึ้นไปชงชา น้ำร้อนเดือด ไอน้ำลอยขึ้นช้าๆ กลิ่นสมุนไพรทำให้หายใจลึกขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ฉันถือแก้วกลับมาที่โต๊ะ นั่งลง เปิดไฟอ่านเอกสารอีกครั้ง บางหน้า ฉันเคยอ่านผ่านๆ เพราะเชื่อใจ บางหน้า ฉันไม่เคยเปิด เพราะคิดว่าไม่จำเป็น คืนนี้ ฉันอ่านทุกบรรทัด ชื่อของคนที่ไม่เคยถูกพูดถึง โผล่มาในตำแหน่งสำคัญ ตัวเลขที่เคยดูธรรมดา เริ่มมีน้ำหนัก ฉันหยุดที่หน้าหนึ่ง หน้าเดียว ที่ทำให้มือชะงัก วันที่ ลายเซ็น และช่องว่าง ที่ควรมีชื่อใครบางคน แต่กลับเป็นชื่อฉัน ฉันจำวันนั้นได้ จำบรรยากาศ จำคำพูดของเขา เขาบอกว่า เป็นเพียงขั้นตอน ไม่มีผลอะไรในระยะยาว ฉันเคยเชื่อ เพราะไม่คิดว่า คนที่ใช้ชีวิตร่วมกัน จะเลือกทิ้งกับดักไว้ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เขา เป็นหมายเลขที่ฉันไม่คุ้น แต่รูปแบบการโทร บอกฉันได้ทันทีว่า ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ฉันปล่อยให้มันดัง ครั้งแรก ครั้งที่สอง ก่อนจะหยิบขึ้นมา รับสายโดยไม่พูดชื่อ เสียงปลายสายสุขุม ชัด เป็นเสียงของคนที่คุ้นกับการฟังมากกว่าการพูด เขาเรียกชื่อฉัน ถูกต้อง ไม่มีลังเล เขาบอกว่า เขาได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยง เร็วกว่าที่ฉันคิด เขาบอกว่า บางคนเริ่มกังวล และบางคน เริ่มมองหาทางออก ฉันฟัง ไม่ถาม ไม่แทรก เขาพูดต่อ บอกว่า มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับฉัน มากกว่าที่ทุกคนเคยเข้าใจ ฉันถามกลับ เพียงคำเดียว ว่าอย่างไร เขาหยุด เหมือนชั่งน้ำหนักคำพูด เขาบอกว่า หากฉันตัดสินใจ จะไม่ยืนเฉยอีกต่อไป หลายอย่างจะขยับตาม ฉันมองเอกสารตรงหน้า แล้วมองเงาตัวเองบนกระจก เงานั้น ไม่ใช่เงาของผู้หญิงที่ถูกทิ้ง มันเป็นเงาของคนที่ยังเลือกได้ ฉันบอกเขาว่า ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ฉันกำลังฟัง เขาตอบว่า แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับบางคนแล้ว สายตัดไป ไม่มีคำอำลา ฉันวางโทรศัพท์ลง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม มันมีแรงกด เหมือนอากาศก่อนพายุ ฉันลุกขึ้น เดินไปที่ห้องเก็บของ เปิดตู้เหล็ก กุญแจยังอยู่ที่เดิม ข้างใน มีแฟ้มบางสี ที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องเปิด ฉันหยิบมันออกมา ฝุ่นจับบางๆ เหมือนรอวันนี้มานาน ฉันกลับมานั่ง เปิดแฟ้ม ภาพถ่าย บันทึก สำเนาอีเมล ทุกอย่างเชื่อมต่อกัน อย่างที่ไม่มีใครบังเอิญ ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าทำไมคืนนี้ หลายคนถึงนอนไม่หลับ ฉันไม่ได้รู้สึกชนะ ไม่ได้รู้สึกเหนือกว่า ฉันรู้สึกเพียงว่า ฉันไม่ใช่คนสุดท้าย ที่เพิ่งรู้ความจริง ข้างนอก ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากดำ เป็นเทาเข้ม เช้าใกล้เข้ามา พร้อมกับสิ่งที่ไม่มีใครประกาศ ฉันเก็บแฟ้มกลับเข้าที่ ปิดตู้ ล็อกกุญแจ ก่อนจะดับไฟ ฉันหยุดมองโต๊ะทำงาน ที่ยังมีเอกสารหนึ่งวางอยู่ เอกสารที่ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่าจะใช้มันอย่างไร หรือเมื่อไร ฉันไม่หยิบมันขึ้นมา เพราะบางเรื่อง ยิ่งปล่อยให้รอ ยิ่งทำให้คนอื่นกระวนกระวาย ฉันเดินไปที่ห้องนอน นอนลง หลับตา แต่ฉันรู้ดีว่า ไม่ใช่ทุกคน จะได้หลับเหมือนฉัน และเมื่อเช้ามาถึง บางคนจะเริ่มถามคำถาม ที่ไม่มีใครพร้อมตอบ โดยเฉพาะคนที่คิดว่า เรื่องทั้งหมด ควรจบลง ตั้งแต่คืนงานเลี้ยงนั้น เช้าวันนั้นมาถึง โดยไม่มีเสียงประกาศ ไม่มีข่าวด่วน ไม่มีใครล้มลงต่อหน้ากล้อง ทุกอย่างดูเหมือนปกติ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันผิดปกติที่สุด ฉันตื่นขึ้น แสงแดดลอดผ่านม่าน ตกบนโต๊ะทำงาน ตรงตำแหน่งที่เอกสารใบนั้นเคยวางอยู่ ฉันไม่ได้แตะมัน และมันก็ไม่ได้หายไป โทรศัพท์เงียบ ไม่มีสาย ไม่มีข้อความ ความเงียบที่หลายคนอยากได้ แต่มีเพียงไม่กี่คน ที่รับมือกับมันได้จริง ฉันอาบน้ำ แต่งตัว เลือกเสื้อผ้าที่เรียบ เหมือนวันธรรมดา ในกระจก ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก ฉันเดินออกจากบ้าน ประตูปิดลงเบาๆ ไม่มีใครตามมา ไม่มีใครรั้ง รถแล่นไปตามถนน ผู้คนใช้ชีวิตของตัวเอง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน และนั่นก็จริง สำหรับพวกเขา แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคน ฉันหยุดรถ มองตึกสูงที่คุ้นตา ตึกที่มีชื่อเขา ติดอยู่ด้านหน้า ฉันไม่ลง ไม่ขึ้นไป ไม่โทรหาใคร ฉันเพียงนั่งอยู่ ปล่อยให้เวลาผ่านไป บางสิ่ง ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้น ต่อหน้าทุกคน บางการจบ ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ โทรศัพท์สั่น ครั้งเดียว ข้อความสั้น ไม่มีชื่อผู้ส่ง เพียงประโยคเดียว เขารู้แล้ว ฉันอ่าน แล้ววางโทรศัพท์ลง ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความสะใจ มีแค่ความนิ่ง เหมือนบทสุดท้าย ที่ไม่ต้องเขียนยาว ฉันสตาร์ทรถ ขับออกไป ทิ้งตึกนั้นไว้ข้างหลัง เรื่องราวนี้ ไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ มันจบลง ตรงที่ฉันไม่จำเป็น ต้องอยู่ในเรื่องของเขาอีก ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน ที่จะเล่า เพราะบางตอน ยิ่งเงียบ ยิ่งดังในใจคนฟัง และบางจุดจบ ไม่ต้องถูกเห็น ก็ทำให้ไม่มีใครลืมได้เลย